ไอ้เจ้าเดโก้เซล่านะครับผม 2 ปีแล้วก็กี่เดือนวะ 3 เดือนนะครับ ตอนนี้อาการแบตเสื่อมแล้วนะครับ น่าเสียดายนะครับ 2 ปี 3 เดือนนะครับผม น่าเสียดายเพราะว่า รถไฟฟ้าเดโก้เนี่ยเขารับประกันแบตเตอรี่ 2 ปีนะครับ ส่วนมอเตอร์เนี่ย 3 ปีเนาะโอเค เดี๋ยวเราจะไขดูนะครับ อ้าว ยังไม่ได้โยกเบรกเกอร์ โยกละ โอเค ไขดูตอนนี้นะครับ มีไฟอยู่ที่ เท่าไหร่วะ 76 โวลต์นะครับ 76 โวลต์ ซึ่งปกติแล้วมันก็จะดับ อยู่ที่ 69 นะครับ แต่ตอนนี้เราจะบิดไปดูนะครับ ลอง test บิดนะครับผม กดล็อกก่อน1 2 3 75 นะครับ ดับเรียบร้อยนะครับ ต่ำกว่า 75 ดับแล้วนะครับ จอดับแล้วเห็นไหม โอเค แสดงว่าแบตเสื่อมนะครับผม นี่ขนาดขาตั้งคู่นะ ที่เราก็ไม่เข้าใจเนาะว่าไอ้ชาวบ้านเนี่ยใช้ 3 เดือนพัง ไอ้เรามันใช้ 2 ปีพังเนี่ย เฮ้ย เสียโอกาสจริงๆเลย